เช็คเช็คเช็ค
สวัสดีครับ ครับอุบลครับ
มาเร็วอุบลมาแล้วเร็ว
อันนี้สถานการณ์จำลองนะครับมีม็อบ
มาแล้วไม่ทันแล้ว
กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อน ขบวนเข้ามานะครับ เป็นการสาธิต
มาแล้วมาแล้ว
การฝึกกองร้อยควบคุมฝูงชน กองร้อยที่1นะครับตัวแทนภาค3จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ การสาธิตเหตุการณ์จำลองมีกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ100 ถึง 200 คนนะครับ
ภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมครับ เอาเลยสั่งเครื่องกำลังพลครับ
สั่งการควบคุมโดยพันตำรวจเอกชัชวาลแก้วจันดีนะครับรองผู้บังคับการ
หมวดหนึ่งหมวดสอง
ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
หมวด24นี้ไปครับ
อันนี้ผู้ควบคุมนะครับ สั่งให้กองร้อยควบคุมฝูงชนกองร้อยที่1รักษาแนวนะครับ
พระราชฐาน ท่านไม่สามารถเข้ามาเกินกว่าระยะใกล้150 เมตรได้
สถานการณ์คือกองร้อยควบคุมฝูงชนกองร้อยที่1นะครับต้องรักษาแนวนะครับ ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าในเขตพระราชฐานเกิน150 เมตรนะครับ
ชุมนุมปี 2558 ขอให้ท่านอย่าได้ลุกล้ำให้ยุติการชุมนุมถอยรถไปยังจุดที่ให้มีการชุมนุม
โดยสถานการณ์จำลองจะเป็นเหตุการณ์เริ่มจากการสถานการณ์เบาไปหาหนักนะครับ
ขณะนี้ท่านกำลังจะทำผิดกฎหมายตรงบริเวณเขตดังกล่าวนี้เป็นเขตพระราชฐาน ท่านกำลังจะลุกล้ำเข้ามาในเขตพระราชฐานในระยะใกล้กว่า150 เมตร
โดยสมมุติว่านี่คือแนวเขต150 เมตรจากเขตพระราชฐานนะครับ
มิฉะนั้นท่านจะถูกดำเนินการตามกฎหมาย พี่น้องส่วนที่ ฝ่าแนวเข้ามา
หมวดที่1จะเป็น
เพราะว่าผิด
ชุด ไม่มีโล่กระบองนะครับส่วนหมวดที่2จะเป็น ชุดพร้อมโล่กระบองนะครับ ชุดที่3นี่เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ มีหน้ากากกันแก๊สนะครับ
จับกุมผู้ที่ฝ่าฝืน
สถานการณ์เริ่มมีความรุนแรงนะครับ
พิจารณาจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืนเล็ดลอดออกมา ถือว่าฝ่าฝืนกฎหมาย พ่อแม่พี่น้องครับการกระทำของท่านเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ในขณะนี้ท่านไม่ได้ชุมนุมโดยสงบนะครับซึ่งเป็นความผิดนะครับตาม การชุมนุมสาธารณะปี 58
ตอนนี้หมวดที่3ที่อุปกรณ์พิเศษตอนนี้มีการสวมใส่อุปกรณ์พิเศษแล้วนะครับ เป็นหน้ากากกันแก๊สนะครับ
ท่านได้ทำผิดกฎหมายนะครับ พี่น้องครับ
ตอนนี้หมวดที่1นะครับใช้ยุทธวิธีเข็มขัดเดียวนะครับหรือเข็มขัดคู่นะครับ เพื่อป้องกันมวลชนไม่ให้ฝ่าแนว กั้นเข้าไปนะครับ
เล็ดลอดเข้ามาในเขตบริเวณพระราชฐานใกล้กว่า 150 เมตรได้ถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้ว
เป็นนักข่าวเสมือนจริงเราต้องเข้าไปบันทึกข้างใน
ชุมนุมหรือลุกล้ำเข้ามาในบริเวณนี้เป็นอันขาด
ครับได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ผู้ชุมนุมได้นะครับ
หมู่หนึ่งเก็บน้ำแข็งคู่ปฏิบัติ
หมู่หนึ่งผู้ควบคุมสั่งการได้สั่งเข็มขัดคู่นะครับ ยุทธวิธีเข็มขัดคู่จะ สามารถเหนี่ยวรั้งได้แน่นกว่านะครับ
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง เตรียมหมุนตอนนอกหมวดสองขึ้นที่ทางหน้าหมวดสามขึ้นที่ทางหน้า
ตอนนี้ ผู้ควบคุมสั่งการได้สั่งให้หมวดที่1นะครับถอยไปหนุนตอนนอกโดยมีหมวดที่2นะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์โล่และกระบองเข้ามารักษาแนวแทนนะครับ นี่คือขั้นตอนการหนุนตอนนอกนะครับให้หมวดที่1ซึ่งไม่มีอุปกรณ์นะครับเข้าไปหนุนตอนนอกไว้
ชุมนุมอยู่เป็นบริเวณใกล้กว่า 150 เมตรจากเขตพระราชฐานนะครับซึ่งเป็นเขตพระราชฐานเป็นเขตห้ามท่านมีความผิดตามพรบชุมนุมนะครับ
สถานการณ์ดูเหมือนจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
มิฉะนั้นแล้วตำรวจจะทำหน้าที่นะครับจะดำเนินคดีท่านตามกฎหมายนะครับ หมวดสองพี่นายจับกุมผู้ฝ่าฝืนนะครับ
เดี๋ยวจะมีการจับกุมนะครับผู้ชุมนุมที่มีการฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับ
พี่น้องอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ ผมให้ถอยออกไป
เน้นย้ำนะครับนี่คือสถานการณ์จำลองนะครับ สถานการณ์จำลองว่ามีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เป็นยุทธวิธีในการจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ
ขอให้ท่านออกไปนะครับอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ ไม่เช่นนั้นท่านจะถูกจับกุมอย่างนี้นะครับ ออกไปครับถอยออกไป
นี่เป็นสถานการณ์จำลองนะครับสถานการณ์จริงจะ
หมวดสอง
มีความใช้รุนแรงมากกว่านี้นะครับ
หมวดสามหมวดหนึ่งหมุนตอนใน
จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ผู้ควบคุมได้สั่งให้หมวดที่3นะครับซึ่งมีอุปกรณ์พิเศษ พร้อมหน้ากากกันแก๊สนะครับ เข้ามารักษาแทนและมารักษาแนวแทนหมวดที่2นะครับ โดยให้หมวดที่1และหมวดที่2หนุนนะครับ สถานการณ์
อย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ
เหมือนจะมีความรุนแรงขึ้นนะครับ
จากผบ.เหตุการณ์นะครับขณะนี้การชุมนุมถือว่าไม่อยู่ในความสงบแล้วนะครับ
มีการจับตัวผู้ชุมนุมที่ฝ่าฝืนได้นะครับ
ท่านถูกจับมาหลายคนแล้วนะครับขณะนี้ยังมีการฝ่าฝืนทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหลายคนแล้วนะครับขอให้ท่านได้ยุติในการทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับและหยุดถอยร่นออกไปนะครับนี่เป็นบริเวณเขตพื้นที่พระราชฐานนะครับมิฉะนั้นท่านจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดนะครับ ดูแล้วท่านไม่เชื่อฟัง ในลำดับต่อไปขอให้ผบ.ร้อย ได้ใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ ต่อไปทางผบ.ร้อยจะใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ
เนื่องจากผู้ชุมนุมไม่เชื่อฟังคำสั่งนะครับ ผู้ควบคุมสั่งการสั่งให้มีการใช้อุปกรณ์พิเศษหรือ
พี่น้องถอยออกไป เราจะให้เวลา 3 นาที
คลื่นเสียงแอลลาดนะครับผม
ครับถอยหลัง จะใช้คลื่นความถี่สูงพี่น้องอาจได้รับอันตรายนะครับขอให้ถอยออกไป การเวลา เหลือเวลา2 นาที
ผู้ควบคุมสั่ง
เหลือเวลา1 นาที
แจ้งเตือนไปยังผู้ชุมนุมว่าจะใช้คลื่นเสียงนะครับ
หมดเวลา เปิดช่อง
ผู้ควบคุมสั่งให้แนว
เปิดช่องให้รถแอลลาดเข้าไป
ควบคุมกองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับเปิดแนว
พี่น้องประชาชนครับ ต่อไปนะครับ ทางเจ้าหน้าที่มีความเสียใจอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษกับท่านนะครับการใช้อุปกรณ์พิเศษชนิดคลื่นความถี่สูงอาจทำให้ท่านได้รับอันตรายนะครับเหลือเวลาอีก 2 นาที
ตอนนี้ รถ แอลลาดได้มาประชิดแนวด้านหน้ากับผู้ชุมนุมแล้วนะครับ
เหลือเวลาอีก1 นาที
ผู้ชุมนุมยังอยู่บริเวณหน้าแนวนะครับตอนนี้
หมดเวลา ใช้คลื่นเสียงความถี่สูงใช้
มีการใช้คลื่นความถี่สูงกับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
หยุด
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ออกจากพื้นที่
ใช้คลื่นเสียงความถี่สูงใช้
มีการใช้อีกครั้งหนึ่งครับ
เริ่มใช้ความถี่สูง
กลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ออกจากพื้นที่ชุมนุมครับตอนนี้
ถอย ถอยปิดช่อง
หลังจากใช้คลื่นความถี่สูงหรือแอลลาดแล้วนะครับผู้ชุมนุม
พี่น้องประชาชนครับ เรามีความเสียใจอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้อง
มีลักษณะที่
ใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ
ใช้ความรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ขอให้ท่าน เลิกการชุมนุมและออกไปจากบริเวณนี้โดยทันทีครับท่านกำลังทำผิดกฎหมาย ผบ.ร้อยพิจารณาใช้อุปกรณ์พิเศษแก๊สน้ำตา
หลังจากยุทธวิธีใช้เครื่องคลื่นเสียงแอลลาดแล้วนะครับ
นี่เป็นการเตือนนะพี่น้องครับ
ยุทธวิธีตำรวจในขั้นลำดับไปจะมีการใช้แก๊สน้ำตานะครับผม
ต่อไปจะใช้แก๊สน้ำตาขอให้ท่านออกไปจากที่ชุมนุมตรงนี้ซึ่งเป็นเขตห่วงห้ามนะครับ ให้เวลา3 นาที
เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนมีการแสดง
เหลือเวลา 2 นาที
อุปกรณ์แก๊สน้ำตานะครับ
เหลือเวลา1 นาที
เพื่อแจ้งกลุ่มผู้ชุมนุมว่าจะมีการใช้นะครับ
เปิดช่อง เตรียมใช้แก๊ส
ผู้บังคับกองร้อยนะครับมีคำสั่งให้เตรียมใช้แก๊สครับ
เตรียมใช้แก๊ส ใช้แก๊สใช้
มีคำสั่งให้ใช้แก๊สกับกลุ่มผู้ชุมนุมครับบริเวณหน้าแนว
เลือกใช้แก๊ส ปิดช่อง
กลุ่มผู้ชุมนุมไม่เกรงกลัวครับตอนนี้เข้ามาปะทะเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งครับ บริเวณหน้าแนวยังชุลมุนอยู่นะครับ
พี่น้องครับผมในฐานะผบ.เหตุการณ์นะครับ ขณะนี้เราได้ใช้อุปกรณ์พิเศษไปแล้วท่านยังไม่ยอมหยุดการชุมนุมไม่ออกจากพื้นที่ห่วงห้าม ซึ่งผมได้เรียนพี่น้องไปแล้วว่านี่เป็นพื้นที่
ผู้ชุมนุมได้พยายามถอยออกมาจากแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและพักผู้เข้าชนอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่ท่านกำลังทำผิดกฎหมาย ขอให้ผบ.ร้อย ใช้อุปกรณ์พิเศษขั้นตอนต่อไปใช้น้ำครับ
หลังจากแก๊สน้ำตาแล้วนะครับอุปกรณ์พิเศษในลำดับต่อไปจะเป็นการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ขณะนี้ผบ.เหตุการณ์ได้สั่งให้
บริเวณหน้าแนวชุลมุนครับไม่มีผู้ชุมนุม
กองร้อยควบคุมฝูงชนเปิดช่องนะครับเพื่อให้รถฉีดน้ำเข้ามา
ผู้ชุมนุมพยายาม
ประชิดแนวครับผม
ไปครับตอนนี้
พ่อแม่พี่น้องครับการใช้อุปกรณ์พิเศษประเภทรถฉีดน้ำนี้การฉีดน้ำอาจทำให้ท่านได้รับอันตราย
มีการแจ้งเตือนนะครับว่าอุปกรณ์นี้อาจจะทำให้ผู้ชุมนุมได้รับอันตรายนะครับ
ท่านกำลังทำผิดกฎหมาย
ครับในขณะที่รถฉีดน้ำขึ้นมานะครับ
พี่น้องหมดเวลา เตรียมใช้น้ำใช้
กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับ ไม่เกรงกลัวครับตอนนี้พยายามที่จะเข้ามาแนวของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งครับ พยายามกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามเข้าบริเวณด้านข้างนะครับเข้าทำลายเจ้าหน้าที่บริเวณด้านข้างครับ
เป็นรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ สำหรับภารกิจควบคุมฝูงชนโดยเฉพาะนะครับ
ใช้น้ำบริเวณด้านหน้าแนวนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้า
ท่านอาจได้รับอันตราย
ปะทะแนวของเจ้าหน้าที่
แต่ก็ยัง
จากการใช้อุปกรณ์พิเศษขอให้ท่านถอยออกไปจากพื้นที่ห่วงห้ามโดยทันทีครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมยังมี อาการ
กลุ่มผู้ชุมนุมไม่มีท่าทีที่จะเชื่อฟังครับตอนนี้บริเวณหน้าแนวยังชุลมุนอยู่นะครับ
เกรี้ยวกราดอยู่นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเข้ามาเพิ่ม กองร้อย ครับ ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุม พยายามประชิดแนวของเจ้าหน้าที่นะครับการใช้น้ำไม่ได้ผลครับบริเวณหน้าแนว ไม่ได้ผลนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมยังปะทะแนวของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ บริเวณหน้าแนว
ต่อไปให้ ร้อยที่หนึ่ง พิจารณาจับกุมแกนนำจับกุมผู้ฝ่าฝืน
นี้บริเวณหน้าแนวยังชุลมุนอยู่นะครับ
ผบ. เหตุการณ์สั่งให้กองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับ จับ ผู้ฝ่าฝืนนะครับ
กองร้อยนะครับ
เราจะมีการสาธิตการจับกุมนะครับ
การประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่น้องครับผบ.เหตุการณ์ครับขณะนี้ทราบว่ามีกลุ่มผู้ไม่หวังดีอยู่ในผู้ชุมนุมนะครับ ท่านอย่าไปฟังนะครับขอให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าอยู่ในความสงบนะครับขณะนี้ท่านลุกล้ำเข้ามาในเขตพระราชฐานในระยะที่ใกล้กว่า 150 เมตร อุปกรณ์พิเศษขั้นต่อไปขอให้ผบ.ร้อยได้ใช้กระสุนยางครับ
พ่อแม่พี่น้องครับการใช้อุปกรณ์พิเศษประเภทกระสุนยางอาจทำให้ท่านได้รับอันตราย
ต่อไปยุทธวิธีของตำรวจนะครับจะเป็นการใช้ กระสุนยางนะครับ
ให้ท่านออกไปจากพื้นที่ห่วงห้ามโดยทันทีครับ
โดยวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมสลายตัวนะครับ แต่ผู้ชุมนุมก็ยังไม่หยุดนะครับ
หมดเวลาเตรียมใ
มีการชูแสดง อาวุธปืนกระสุนยางนะครับ เป็นการยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่นะครับ
บริเวณหน้าแนว มีการใช้กระสุนยางนะครับบริเวณหน้าแนว
แบบ 2ในหลักยุทธวิธีจะเป็นการยิงเฉียงลง 45 องศานะครับ
บริเวณหน้าแนวมีกลุ่มผู้ชุมนุมลดลง3คนครับ
จะไม่ยิง เล็งที่จุดอวัยวะสำคัญนะครับ ขณะนี้การสาธิตมีกลุ่มผู้ชุมนุมถูกกระสุน ยางยิงนะครับ กองร้อยควบคุมฝูงชนแสดงยุทธวิธีการจับกุมผู้ชุมนุมที่ฝ่าฝืนนะครับ
ลดลงบริเวณหน้าแนวครับ โล่ก็ไปคุ้มกันนะครับ ในการจับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนได้
เอาหมวดหนึ่งรับ หมวดหนึ่งรับตัวผู้ต้องหาเข้าสู่ห้องควบคุมครับ ไปที่ห้องควบคุมเร็วๆนะครับเสร็จแล้วรีบกลับ ไปปิดช่องปิดแนวให้เรียบร้อยระวังพวกกันด้านข้างให้ดี
ตอนนี้ผู้ชุมนุมเข้าไป
พี่น้องครับถอยออกไปนะครับ
บริเวณหน้าแนว
อย่าได้กระทำผิดกฎหมายต่อไปเลยนะครับ
ครับ กลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้มาแปลกมากครับเหมือนจะเชื่อฟังแต่ไม่เชื่อฟังครับมีการลุกมีการถอยนะครับ ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมถอยไปอีกแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไรนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ออกจากพื้นที่ชุมนุมครับแต่ก็ไม่ถอยนะฮะ ไม่ออกจากพื้นที่นะ แต่ตอนนี้อยู่ปรับระยะห่างระหว่างเจ้าหน้าที่กับ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับมีระยะห่างประมาณ 20 เมตรด้วยกันครับ
สถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ
นะครับในขณะนี้เราทราบว่า พี่น้องนะครับได้เข้าใจเจตนาอันดีของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่แล้วนะครับได้พยายามลดถอยไปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับในความเข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
สถานการณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเริ่มอ่อนลงและทยอยกันกลับแล้วนะครับ
ต่อไปจะเป็นการรักษาแนวครับ
ต่อไปการกองร้อยควบคุมฝูงชนจะรักษาแนวนะครับ
กองร้อยที่หนึ่ง รักษาพื้นที่ปฏิบัติ
ผบ.เหตุการณ์สั่งให้กองร้อยควบคุมฝูงชนรักษาแนวหน้าไว้นะครับ
บริเวณหน้าแนวนะครับตอนนี้
รูปอยู่คว่ำนะครับแล้วกระจายออกมาให้จดหมวดที่ 3 รักษาพื้นที่ไว้
รักษาหน้าแนวนะครับ โดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้ล่าถอยกลับไปแล้วนะครับ
ครับขณะนี้เหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องประชาชนที่มีบาดเจ็บบ้างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราบาดเจ็บด้วยนะครับ
เหตุการณ์เข้าสู่ ภาวะปกตินะครับ นี่คือการยืนรักษาแนวนะครับ
ด้วยความ เข้าใจนะครับเห็นอกเห็นใจกันเราพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะครับ
เป็นการสาธิตนะครับ
ขอให้พี่น้องที่จะเดินทางกลับบ้านมีรถรับส่งกลับนะครับคนเจ็บ ทางตำรวจจะดูแลรักษาอย่างดีนะครับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่และฝ่ายพี่น้องประชาชนนะครับ ตำรวจจะอยู่ข้างประชาชนครับ
ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่ครับ
สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติเรียบร้อยครับ
ผมร้อย
กลุ่มผู้ชุมนุม
เช็คยอดกำลังพล
ล่าถอยนะครับขั้นตอนต่อไป ผู้ควบคุมกำลังกองร้อยควบคุม
เช็คยอดกำลังพลแต่ละหมวดปฏิบัติ
มีการเช็คยอดนะครับกำลังพลว่าได้รับบาดเจ็บ
เรียกแถวออกไป
อยู่ครบหรือไม่
ออกไปครับ
ตรวจสอบยอดกำลังพลครับบริเวณหน้าแนว
ครับกับผมพันตำรวจเอกชัชวาลแก้วจันดีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรอุบลราชธานี ขอกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาที่ได้กรุณาให้โอกาสได้มาเป็น
ในพิธีสาธิตการฝึกนี้นะครับมีผบ.ตร.นะครับ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับเป็นประธานในพิธีนะครับ บัดนี้การสาธิตของภูธรจังหวัดอุบล โดยกองร้อยที่1นะครับได้เสร็จสิ้นแล้วครับผม